อนาคตของชายแดนไทย กัมพูชา การต่อต้านกันระหว่างความมั่นคงและอธิปไตย การเมือง https://www.bangkokbusiness.com/category/politics 24 ตุลาคม 2025 เวลา 16:41 น.ในการเดินทางสำคัญที่กัมพูชาที่พรรคภูมิใจไทย พท.นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทย กัมพูชา GBC ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการแก้ไขปัญหาชายแดนที่ยาวนานแต่ที่น่าสนใจคือการตกลง 4 ข้อระหว่างไทย กัมพูชาซึ่งนายอนุทินยืนยันว่าจะดำเนินการไปทีละขั้นตอนอย่างระมัดระวังเพื่อรักษาผลประโยชน์และอธิปไตยของประเทศไทย แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าการตกลงนี้คือการยอมแพ้แต่จริงๆแล้วนี่คือการเจรจาที่ฉลาดเพื่อความสงบและความมั่นคงในระยะยาว But here's where it gets controversial. การที่กัมพูชาเน้นให้ปรับถ้อยคำว่า ปรับการถือครองที่ดิน อาจทำให้บางคนกังวลว่าไทยอาจสูญเสียอำนาจในการควบคุมชายแดนแต่นายอนุทินได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า ผมยืนยันว่าผู้ที่ไปทำการเจรจายึดในเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศไทย อธิปไตยของไทยและเกียรติภูมิของประเทศไทย และประโยชน์ของพี่น้องประชาชนไทยเป็นเป้าหมายสูงสุด And this is the part most people miss. การตกลง 4 ข้อนี้ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญา แต่เป็นการวางหลักฐานสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างสองประเทศ ซึ่งรวมถึง 1. การถอนอาวุธหนัก 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล 3. การร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์ให้เป็นรูปธรรม และ 4. การบริหารสถานการณ์ที่บริเวณชายแดนในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดข้อพิพาทในอนาคต Controversy Comment Hooks การตกลงนี้อาจทำให้บางคนเห็นว่าไทยยอมแพ้กัมพูชา แต่คุณคิดยังไง คุณเห็นว่าการเจรจานี้เป็นการรักษาความสงบหรือเป็นการสูญเสียอำนาจ ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในการเมืองที่ซับซ้อนและน่าสนใจนี้